ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับผมเฮียป้อมฟิชชิ่งครับ นี่มาเข้าไม้ครับผม เที่ยงเนาะแบบประมาณเที่ยงครับทา เป็นอยู่ครับทาลูกพี่อยู่ครับ นอนตีสี่พุ่นนี่นี่ ติดสาครับเออนอนเลยครับประมาณจักเที่ย ครับเมื่อวานไปตีเบ็ดที่เดียวกันนะครับ พากันมาตีสองคนกับเมื่อวานนี่ ดนดาดในตัวหนึ่งบ่
ก็ได้ปลาบ่ อืม
เดี๋ยวเขาจะมาตีเขียดกับโบกินครับเพิ่นว่า
หายขีด
ตีเงี้ยหนูไปใหม่เดียวกินมาแต่โอ้มาทานคัก
ไม่เดียวจังไรเดียวดิ
<laughs>
ไม่เดียวอยู่ไม่นึงอยู่หันไม่นึงก็มานี่
น่ะ กลับมารอชมผลงานครับว่าจะมีผลงานกันกี่เตียบครับมื้อนี้ ไปกันครับ เอ็นเตอร์เลดีซีตีเขียนบ่กินได้ซ้ำได้แล้ว ถ้าอายว่าต้องเฮ็ดคลิปก็มาตีอยู่ แต่บ่เคยได้บ่เคยถือกัด อีหยังนี่
ไม่กินเนื้อเลยอย่าไปกินจังว่าแม่งเมียหนูไปบาทเดียว
<laughs>
น่าจะยุ่งมาจากเมียหัวสอนหัว
เนาะ มาทานนอีกเนาะ
นัดโซ่เป็นหนึ่งโต เดิมเดิม แม่งหายก็คน มันโดดเขี่ยแม่ง
เป็นยัง
มันเห็นเจ้าเห็นว่าทีมันใจเงี้ย ไอ้โบยอย่างนั้นตี เนี่ยมันถือตอนตอนมันถือชะโดน่ะน้องนางแต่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 บักดอนตูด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 
โอ้โอ้โอ้ <laughs> เราเราดันวะ
ตูดตูด
หุ่นมันยางถอยมาได้หุ่น
หัวกลางคุณนะ
เออเขาแก่คู่แล้ว
หน้ามันขึ้นดีเขาเลยมาตีมันจะกินอยู่ได้
เขาแก่คู่แล้วมันก็มากัดอยู่เลยเดี๋ยวหนู
อุ้ยฝุ่นอุ้ยกลายเป็นโหลบางทีนี่
นี่นี่มีแต่ตัวใหญ่
แต่มันตีไม่เคยกัดเลยแต่ข่าวมันเป็นแต่มันไม่ใช่ช่องตีมานี่ตะกี้ ฝุ่นกัดกี่เสียงอย่างมาตุกๆปะ อุ้ย เอากัดข้างหน้าบ่ เอาต้นลานดิป้า <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
ไก่
อุ้ยดิป้า เอาไปจอนบ่วะ
ป้าจอนบ่มีของเบิ่งนี่เป็นหยัง
เออมันก็
นั่นของทหารสวมหันขวามาขวามาบุกดอน
เออ
คุณมาแล้วเราเห็นเมียเด่นตูดไปตูดมาใส่เลย
เอ้ยมาตานเลยวะ ครับ หนูเขียว อู้ยใส่ เกือบโลครับนี่ เซลฟี่บ่เซลฟี่บ่
เมื่อยอยู่อย่าฝึก
นี่ครับอู้ย
อู้
การตบบานเลยอ่ะ
เป็นตะยานเว้ยกันเป็นตะยาน ใส่ปุ๊บมันเกือบเลียนเลยมันเกือบเลียน
เกือบนี้
โอ้สุดยอดเลยยุคโบ
อ้ากัดมือ
อู้
สายสดครับกัดมือ
บ้าน
อู้ยกับโลกัดจะเห็นตู้มเลยเมื่อกี้นี่
ตัวหน้าตัวตากได้งูเมียขึ้นโดดใส่เลย
ข้าเหนียวเว้ยไอ้
ไปใส่ไปไป
อยู่ปล่อยเด้อแม่งสามมือ
ไงอยู่อยู่พี่
โลอยู่ไปจักเกือบโลโลอยู่ไปจัก
ติด
ถ้ามือตี
สามมือติดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
กัดผมมือเอา สิกัดดีบ่คอจะเจาะจะเจาะไว้ใส่ตุบเลย
เจ้าขอตี
เออไอ้คอ ยัดใส่ตุบอยู่นี่
มันในปลากูสิเหนือเลยเด้
เมื่อยยัง
ไปแล้วละ
ฮะ
กูอยู่ของเจ้าแล้วละ
บ่ไปแล้วอยู่นี่นะ
มันน่ะกัดหลอบเดียวลงตี
มันกัดบ่โดนดีแต่ไหน
นี่นางนางอู้ติด
เอาตัวหน่อยกัด
ตี
เออน้อยๆหนีอยู่นี่แล้วนี่
คุณที่ผิด
ก็กัดแอคชั่นอย่างนี้นะ
เอามาได้เป็นมือกล่องให้
ฮะ
หรือเป็นมือกล่องนางทายของนี่ ยังเด็กตกปลานี่
มันบ่กินที่แต่ถูกพี่ ถ้าเดี๋ยวบ่กินก็เสียดาย
เอาไหม
บ่โดน
ว่าเขาจะคิดไหม
สิทธิ์ที่ละ
ได้จ้า
ค่อยๆเคาะเอา
บัวไปปลาจะซีด
ใช่ป่ะฮะเสียงสอง
แม่งเตะ
ก็สองหลอดบ่โดนเนาะ ยุ่นเนี้ยนี่
โดน
อุ้ยเหี้ยเลยงัดงัดงัดจะตายเหี้ยงัดงัดเอาจะสิตายเอา บ่โดนยังวะ มันมันดูดลงในเมื่อกี้ก็ได้วัด โอ้ยอีกแล้วบอกดอนล่ะ
แม่งมันดูนะหัวพ่อ แม่งมันอยู่หัวแม่งน่ะ แม่ง ก็เถอะที่
อหย่างดักปลาหมูอู้ดอนลาว อู้โซอีก
เจ้าพลาดแม่งมันต้องเมื่อ
ยงยงเนี่ยซ้ำกันเลยใส่
แม่งโอ้หุ่น
ปล่อยปล่อยซ้ายมาปล่อยซ้ายมาสิฮัก
กูแบงงูนี่
อีเหี้ย งูเขียวครับกัด
เมื่อย
กูแบงคือหมานเลย
ไอ้โตไทยโตปะ
ถ้าอยากจับสองตัวทายเลย
โอ้เทโหเหรอ
เทเดียวดีเดียวครับโล่อีกละ
โลตัวนี้โซ่สี่โลห้า
เสือโลหนึ่ง
สองรอบเบิ่งรอบเดียวนี่เบิ่งไว้
เป็นปลาขอกโมเมนต์อ่ะก็ยัง โมเมนต์ปลาขอกเลยนี่
ปะขอ
โมจากเบิ่งก่อน
ปะขอ
ขอกบ่ปะ
โลอยู่บ่จัก
ไป ปล่อยตัวหนึ่งครับ
ป้อนเป็นลูกปอก
เป็นลูกคอกครับนี่ปล่อยเลยครับนี่ ห้องต้องเห็นกับฟูงหน่อย
ขามเบ็ดมันก่อนจังประมาณ
กูขามได้หรอไปได้แล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวบ่ เห็นล้วงไปกับในคลองนี่ก็สะ ล้วงหลานเปอร์เซ็นต์ครับไม้เมื่อกี้คือกัน เป็นแนวนี้นะครับ อันนี้โคตรเขียวแต่มาคือเก่า เอาไปตียำๆมึงครับ ลำกัด น้ำขึ้นมานี่ปลาบ่กินเด้อครับไม้นี่ ตอนน้ำลงลงมาตีผมได้หกแต้มครับสองมือ ต่อมาต่อมาบ่ได้เลยบัดทีนี้ แทบบ่กัด กัดแต่ก็บ่ได้ โอ้ซิวของน้องๆมันมีแต่โดนแน่บ่กัด อิหยังนะ เงินกลู่เงินกลู่ น่าโดนแท้ ว่าแล้วพี่ปลาซิวอยู่หันกัดอีดี ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ชีวิต อุปสรรคหลายคัก กว่าสิเข้ามาฮอดหม้องนี้ เมื่อโอ่งที่ผมเคยยืน คลิปได้ดอกคลิปที่สองที่ได้ปลามั้งน้องนี่ โอ้ย โอ้ยกัดเลยครับเปิดกล่องมาท่าน ดอนดอน มาเสียเกเนี่ย ปลาสวบอยู่นี่นี่ ติดบัวนี่ กดเปิดกล่องพอดีปลาใส่เลยครับ ติดบัวแล้วอยู่นี่รุดหรือเปล่าจ๊ะครับ จะอยู่อยู่นี่ มาไปสิลงน้ำ <laughs> ตีไปไม่เดียวมันดันน้ำมาใส่ปุ๊บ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 เปิดกล่องปุ๊บก็ใส่ตับพอดีคือได้วัดสวน
อยู่ใส่
นี่ ค่อยๆลงเด้อ
มึงได้
จับทรายลงไปเลยนี่นี่ เบาเบาเลือกอยู่ไปจากนี่โอ้เลือกดอกน้ำมันนี่ซื้อ จับทรายลงไปจะอยู่อยู่นี่เอ้ยอายันรถอยู่ เออ อยู่ปะ มีตัวเหยื่อ
อยู่
บ่
อยู่ได้น่ะ อยู่ อยู่
<laughs> เอาดีๆนะ
ไงบ่ไอ้
พวกบันไดไอ้ปะ สี่หาขีดอยู่ปะจัก
นี่ นุด
โอ้สี่หาขีด
เอาไอ้เอาขึ้นไหม
มามาถึงมาถึงมาถึงมา แม่งกัดโคตรง่ายกว่าเป็นสี่หาขีด
แม่งนี่มันเกาะมันเกาะมันเกาะ มันเกาะมันเกาะไอ้ มันเกาะ ปลาเปียกกระดาษมันเกาะ
มันเอาปากมันเอามันเอาข้างตบเอา เอามึงเรียกครับเอาข้างตบเอา เอางักตบเอา ไป
พอกำลังไปเอาเงี้ยเงี้ยเสียดูขอกว่ะ
บัวตีธรรมดาตีจวนไปตีไปเดียวเลยตุ๊บบดบดไปไปไป เจ็บเหรอ
นี่ขามน้ำไปหลดนี่
ขำไปยังไงลุกลุกอยู่หุ่น
เสื้อกู
ยังเอา สิตีอยู่ทั้งนั้น
ว่าเขาขามทางข้างหลังจะไหม
หนูหนูหนูอีกแล้ว
นี่นี่นี่
มีเก้ยไปปลากัน
ตัวหน่อยมันตัวหน่อย
โอ้ยชีวิต
เดี๋ยวขาเว้ย
รู้มือปักปักปักขุมตรงนี้สาม มาครับครับอู้สองท่านสองท่าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแห่งไหนแห่งไหนแห่ง อุ้ยอุ้ยพันบัวพันบัว อุ้ย อุ้ยย่อยแห้งครับ หมดแล้วตัวตัวมันอยู่กลางนะ จะปีคลิปเดี๋ยวครับนี้ครับมาสามมือเขา
หัวน้ำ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 
คือน้ำมาจาก มีปลาตัวหนึ่งครับมันวนเวียนอยู่นี่แหละ บอกเอาจากเถื่อเดี๋ยวนี้ วนเวียนอยู่นี่นะ อุ้ย อีกแล้วนี่อีกแล้ว เบาเบา ทำไมก็กินดีเรื่องดอลลาร์วะ
ขึ้นมามึงขึ้นมา
หอยหมกกัดเนี่ย
กูรูด
อุ้ย
กูรูด
บุรุษหน้าลูกของมึงนะ
กูบ่รูดกูรูด
บุรุษไม่ใช่รุด
กูรูด ผมเป็นลูกพ่อครับ
อย่างวะ มันผู้เดียวเดี๋ยววะ
พักแม่ก่อนแป๊บนึง
มีพี่เดียว โอ้ยมันเมียนบ่ของหรือบ่เมียนนี่ ที่เมียนบ่เมียน
มันมีปะคะ ผมไม่ได้ซีไปทำแบบ
อุ้งดีแล้วครับนี่
โอ้ย
โอ้ยบ่ของบ่สู้
ปะของว่าจับ
อีกล่ะ
นี่ไง
บ่ โอ้ นี่ครับเรียบร้อยเตรียมที่สามดอลลาร์ครับนี่
เบิ่งให้คอยเนี่ย
หนู ไอ้บ่ของหรือบ่เมียนน่ะนี่ หายบ่เห็น
นี่นี่
ใส่ ยังบ่เห็นเว้ย
เอาเบ็ดจะมาคนที่สิบไปเบิ่ง
เมียนเมียนอยู่บ่จัก อย่าเอาไปอีกเอาไปยัง
ยาชินีบนี่
บัวว่าเดี๋ยวไปบีปากปลา ไปเอาไปปล่อยของอีกแล้วครับนี่
ไม่เดียวครับตีแผ่นไม่เดียว
ไปเอาไปปล่อย ยังโดนปลาขอกว่ะ สองเถื่อล่ะ
สาม
ไปไปไป
โอ้สองเดือนไหม
อืมสองเถื่อ
ตัวนั้น
ปลาจรมาจากหมู่บ่ได้เห็น
อยู่อันนั้น
ไปที่น้ำสิตายแล้วมันอยู่โดนใด เดี๋ยวเราบ่
ไม่เดียวครับวัดจนขั้นเกือบหัก
เฮ็ด
มีบาน
เป็นไหนสายคุยคุย
จักใดนี่ ดัดแนวใดนี่
อะไรเนี่ย
ดัดให้มันงอ
กระดาษมันหันนะ
ดัดให้มันแข็งพอ
โอ้ยตายปะ ไปไป ขอครับปล่อยไปเดี๋ยวฝูงโอ้ยไปดีอยู่ผู้เดียวเอา ไปไป <laughs> ไปหักมือ
ไปอยู่บ่
ไปแล้ว
ใช่ เฮ้ย
มันไปแล้วมันออกไปด่ะ ไปครับคอก ตัวนี้นะปลาจอนนี่คือประกัดวะ ดันหนามใส่ซื่อๆ แต่บ่เอา <laughs> อู้บ่โดนกัดจนได้ว่าแล้ว จอนกับปลาตัวนี้ ที่พักหนึ่ง กัดจนได้เว้ย
ปล่อย
ขิงหน้าปลาขอกนะเขาตีปลาจอนเด้อบ่ได้ตีปลาขอก
เอ้าเขาก็ตีซุ่มซี่ซุ่มหาไปแล้วเนาะ มันไปถึงว่าของกระเซยเลย
ตีบ่แดกว่านี่ตอนตีแดกเลยเอา
นางเบิงนางเบิงข้างแถวกัน
เอานี้ด้วยเหรอ
โอ้
กัดอยู่นี่อุ้งหันบ่โดนนี่
ถ้ามึงอีกบอก
บ่น่า
กัดไผ่ อีไผ่มึงใส่
กัดปลา กัดปลาหน่อยดิ
ใส่
ฮะ
ใส่ใส่
เรื่องหนานี่ดิ
ไผ่
กัดปลาหน่อย
อยู่ไหน
อู้ปวดตีน
มึงได้บอกเขามาเขาจะไปเอามัน
นี่มันไงตีอยู่นะ กัดมันใหญ่เนาะ
ใส่
แล้วจะมองดี
ข้างหน้ากัดตัวนึงข้างหน้าอยู่นี่นี่ เสีย กัดจนหัวเพิ่งวี
มันนะ เบิ้งครับสื่อจากสินค้าเฮียปลอมไปเบ็ดมันมีงอครับ
โอ้ยระดับนี้
ไม่มีงอครับ
หนีด้วยคุย
เอ็น เอ็น เอส ได้นะ
จะมาห่างเขาเคยละ
ไม่มี
โอ้ว่าแล้ว
ไม่มีงอไม่มีง้าง ถ้ามันยิงมันในปลาขอกไปยังมันเอาเบอร์เดเลย
เอาบนแนวนี้นี่
หัว
นิ่งใจตะกำลงนี่เนาะ
ปล่อยอยู่เด้อ
<laughs> ไปเลย หากันยังปล่อยอยู่เด้อ
ปล่อยอยู่สามปล่อยอยู่สองตัว
สองขอกสองตัวเนาะคนคนละขอก
มันอยู่ในผมเลยครับผมใช้สีกับเฮียปอบพี่ติ่งกับ คน
ก็ยังก็
คนซื่อครับ
อุ้ยครับบ่โดน พูดเดียวนี่ ดัดดัดดุดเด้อ ตัวบ่ใหญ่
เฟสเฟสกูเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วนี่นะ
ไม่ใช่ล่ะ คือไม่แท้ โอ้โหผมขอก็ใส่เบิด ข้อมูลลูกก็ไม่ได้ อ่ะเข้ามาสู่น้องน้องนี่ ใช้โลกคน ใช้โลกคน
อุ้ย
กัดตีไอ
ตื่น ตื่น เห็นโตเห็นบ่มันเนี่ย
กระโดดโซ่
อืม
ยังอยู่เด้อนั่น จะตีใส่หมองไหนมันคือตื่น
มันตื่น ผีมังไงตีมันตะกันกระโดดขึ้นพี่นี่ เมื่อไรวะ
เดี๋ยว
ถอดอะไร
บ่ทอ
นี่ครับถอดแล้วนี่นี่ เมื่อเมื่อถอดแล้วถอดแล้วเหี่ยวมาครับเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวครับเหี่ยวเหี่ยว ไปพี่คลิปกัน
เฮียป้อมได้ผู้เดียวครับเอาโดนเอา
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับนี่สามแต้มครับปล่อยสองครับเป็นปลาขอกนะครับ
ปลาคอ
ขอกสองฝูงครับ ฝูงแรกก็ปล่อยฝูงที่สองก็ปล่อยครับนี่ครับปลาขอก
ใส่โลครับใส่โลครับ
มาเนี่ยครับมาผู้เดียวพวกผมตียังบ่กินครับ นอนลาตีกินผู้เดียว
เบิ้ง สายปุ๋ย
นี่ครับขั้นเบ็ดจะเป็นนี่ครับหลอกทั่วไปนี่ครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ครับโอ้ขึ้นรูปไปเบิ่งครับ
วัดยุกสบายครับ
พี่สองครับเฮีย
สายกับคุยคุยครับ
เฮียหนูครับ นี่นะครับ
สื่อไปบ่มีผ่านครับสื่อไปได้ครับ
ไม่พลาด
แนะนำครับ
ครับจะได้กับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แล้วก็คนติดครับ